หุยหนาวกันหน่อยนะ เดี๋ยวตัดตะไคร้กันค่ะวันนี้ เลือกเอาอันที่ลำต้นใหญ่ๆ อื้อหือที่เราตัดไปเขาก็แตกขึ้นมาแล้ว สวยมาก ต้นใหญ่มันตัดออกเลย หนาวแล้ว สอง โอ้โห งามมาก อืม สาม ใครจะมาอีก ยังได้อีกนะ สี่ ดูสิ สักห้าก็พอ ให้ดูความสดค่ะทุกคน